Textron Aviation เปิดตัวห้องโดยสารเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวสุดหรูใช้หลังคาแบบดิจิทัล สัมผัสกับอนาคตของการเดินทางทางอากาศส่วนตัว ที่กำลังจะเปลี่ยนนิยามคำว่าความหรูหราและความสะดวกสบายไปอย่างสิ้นเชิง กับนวัตกรรมห้องโดยสารสุดล้ำ Textron Aviation ผู้นำระดับโลกในอุตสาหกรรมการบิน ได้เปิดตัวห้องโดยสารต้นแบบที่ชื่อว่า Proximus เป็นครั้งแรก นี่ไม่ใช่แค่การออกแบบใหม่ แต่คือวิสัยทัศน์แห่งอนาคตที่ผสมผสานหลักสรีรศาสตร์แบบไร้แรงโน้มถ่วง วิศวกรรมขั้นสูง และความหรูหราเหนือระดับเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัวสำหรับ Textron Aviation มีประวัติยาวนานกว่า เก้า ทศวรรษในการสร้างสรรค์แรงบันดาลใจให้กับการเดินทางทางอากาศ โดยมุ่งมั่นที่จะมอบโซลูชันที่ชาญฉลาดและเชื่อถือได้ให้กับลูกค้าในกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลก ความหลงใหลในนวัตกรรมการบินและอิสรภาพแห่งการเดินทาง คือรากฐานสำคัญที่ทำให้แนวคิดล้ำสมัยอย่าง Proximus กลายเป็นจริง สิ่งที่โดดเด่นในห้องโดยสาร Proximus ก็คือสถาปัตยกรรมดิจิทัลที่มีชีวิตชีวา หน้าต่างธรรมดาธรรมดาถูกแทนที่ด้วยหน้าจอ ที่สามารถเปลี่ยนจากการรับชมภาพยนตร์แบบดื่มด่ำไปสู่การแสดงข้อมูลสำคัญ หรือวิวพาโนรามาสุดลูกหูลูกตาได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ สร้างสรรค์รูปแบบแสงและภาพที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา และเหนือศีรษะคือแผง Sky View โอ แอล อี ดี ที่กว้างขวาง ซึ่งเป็นเพดานดิจิทัลขั้นสูงที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและมีน้ำหนักเบากว่าสกายไลท์แบบดั้งเดิม มันสามารถโอบล้อมผู้โดยสารด้วยภาพท้องฟ้าอันเงียบสงบหรือฉากใดๆก็ตามที่คุณต้องการ แต่หัวใจสำคัญของห้องโดยสาร Proximus ก็คือเทคโนโลยีเบาะนั่งแบบไร้แรงโน้มถ่วง เป็นผลจากการศึกษาท่าทางตามธรรมชาติของร่างกายอย่างละเอียดถี่ถ้วน รูปทรงที่สง่างามและส่วนโค้งมนของพนักแขนและพนักพิงจะรองรับน้ำหนักได้อย่างแม่นยำมอบความสบายที่ยาวนานตลอดการเดินทาง อาจกล่าวได้ว่า Textron Aviation Proximus ไม่ใช่แค่ห้องโดยสารต้นแบบ แต่คือนิยามใหม่ของความหรูหรา ความสะดวกสบาย นวัตกรรมที่พร้อมจะพาเราทะยานสู่ท้องฟ้าแห่งอนาคตอย่างแท้จริง